ฮัลโหลครับนี่ที่ผมโทรมาผมมีอะไรเหรอ ฮัลโหลมาเลยครับมีผู้ต้องสงสัยอยู่ที่นี่ครับมาเลยครับร้านสตาร์เวลครับ
มากันเยอะๆเลย
มาครับ
มากันทั้งโรงพักเลย
วิสามันเลยครับหมวด จับเลยใช่ไหมครับ
นี่แหละ
ค้ายาเสพติดใช่ไหม
ใช่
คุณค้ายาอะไร
ขายยาจน
ยาใจคนจน
ยาใจคนจนใช่ อ่ะไปโรงพัก
หยุดก่อน เข้าใจผิดกันใหญ่แล้ว
ทำไม
ไอ้เนี่ยเขาเป็นพ่อค้ากาแฟไอ้คนที่ค้ายาเสพติดอยู่ข้างหลังนี่
คนใส่เสื้อขนาดนี้ สภาพใส่หมวกดูหรูหราขนาดนี้จะเป็นคนค้ายาเสพติดถ้าไม่ใช่ไอ้น้องคนนั้นก็ต้องเป็นคุณ ล็อกไว้
จะบ้าหรือไงมันอยู่นู่นไปจับมันสิ
ไปโบ้ยให้เขาทำไม
ถ้าไม่เชื่อแล้วก็ ล้วงเข้าไปข้างในสิแล้วก็ชักมันออกมา นี่ไง เห็นไหม
โอ้
ปล่อยผมเถอะ
บัตรแบบนี้ในรายการซิทคอมมีเยอะแยะไป40 บาทตลาดนัดขาย
เป็นตำรวจ
พาไปโรงพัก
จะบ้าหรือไงแล้วมันล่ะ
พี่จะไปเกี่ยวอะไรกับเขาเดี๋ยวคุณก็รบกวนเชิญไปโรงพักด้วยนะ
อ๋อยินดีฮะยินดีเลยนะครับเดี๋ยวผมต้องไปโรงพักด้วย
ไปด้วยครับไป
ไปทำไมอ่ะ
คุณอยู่ในเหตุการณ์ไงคุณรู้เรื่องราวเนี่ย
เฮ้ยเอาถ้างั้นเดี๋ยวผมขอโทรหาคุณแม่หน่อยนะครับ เดี๋ยวเขาจะเป็นห่วงนะฮะเพราะว่าผมไม่ค่อยออกจากบ้านแล้วแม่ไม่ค่อยปล่อย
ผมให้เวลาคุณโทรหาคุณแม่
ฮัลโหล
อุ้ยทำไมต้องร้องเพลงอ่ะ
แม่จ๋ารับสายลูกหน่อย อย่าปล่อยลูกต้องโทรหา มาตัดแม่รับสายลูกอย่า ลูกจะมารอแม่ร้านกาแฟแค่นี้นะ
ครับ
มันหลอน อยู่ๆมันก็ร้องเพลงอ่ะมันหลอน
มุกนี้เขาแสดงพี่น้ำพุเคยเล่นอยู่
ใครทำลูกฉันใครทำลูกฉัน แม่ไม่ผิดลูกใครทำลูกฉัน
ไม่ได้ทำลูกครับไม่ได้ทำครับคุณป้าใจเย็นครับ ผมจะเชิญลูกของคุณป้านะครับไปที่โรงพักครับ
ไปทำไมแกเป็นใคร
ผมแต่งตัวขนาดนี้นะฮะกูเป็นนักยิมนาสติกหรือไงฮะ เป็นตำรวจครับ
แค่ใส่ชุดตำรวจก็เป็นตำรวจได้ถ้าฉันขายกะหรี่ปั๊บฉันก็เป็นกะหรี่ได้
คุณป้าครับเชิญลูกของคุณป้าไปโรงพักด้วยครับ
ลูกฉันไม่ผิดอย่ามาพูดมั่วๆนะลูกฉันเป็นนักลงทุนนะ
ในที่สุดก็รู้ความจริงแล้วนักลงทุนค้ายาไก่พวกค้ายาเสพติดไงจับมันเลย
ไม่ใช่ อย่าทำลูกฉันเลยนะคุณ
เชิญครับเชิญไปโรงพักครับ
ขอร้องอย่าทำลูกฉันเลยนะ
ไม่ได้ครับไม่ได้ครับคุณป้าครับ
ลูกฉันมา
ไม่ได้ครับคุณป้าครับคุณป้า โอ้โห
ปลอบใจแม่ผมเหรอ
ฮะ
ปลอบใจแม่ผมเหรอ
ไปโรงพักครับไอ้น้องไป ผมจะกันลูกคุณป้าไปเป็นพยาน เฮ้ยเอายังไงดีวะเฮ้ยคุณป้าฮะ ใจเย็นๆครับคุณป้าครับคุณป้าใจเย็น
แม่ผมเป็นโรคหัวใจด้วยเอาอย่างนี้ผมยอมเสียสละผมจะถอดแมสแล้วเมาถูกเมาครับ
เฮ้ย
ZENSE ขึ้นชื่อว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส ENSE ถ้าบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส ENSE ใครบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัส ENSE ก็พวกเรานั้นทำรายการทีวี เซนทีวี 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 เซนทีวี